แกพูดถึงตัวเองเถอะ เฮ้อะไรติดหน้าแกวะแล้วจะล้างออกไหมนะ
ถ้านายปิ๊งสาวน่าจะใช้จุบบุหรี่โชว์ได้ไหมเพราะมันจะดูเท่มากเลยนะ
เธอจะ เธอจะฉันไหม ฮะ
ฮะ ว่าอะไรนะฉันควรทุกคนแล้วหนีไปเหรอ จะเข้ามากันในนี้ไหม มาเธอเบื่อออก เขาเบื่อกันหน่อย
เธอเล่นเอาผู้คุมฉันเข้าโรงพยาบาลไปห้าคนแล้วเธอแรงไม่มีใครอยากด้วย
มันต้องมีสักทางที่ฉันจะได้ออกมาจากที่นี่ฉันจะ แกให้ไส้แตกหมอไม่รับเย็บเลย
ฉันได้ทุกที่ทุกเวลากับทุกคนที่ฉันพอใจ
แม่บอกว่าหนูอยู่กับพ่อไม่ได้เพราะว่าพ่อคน
มันไม่จริงโกหกแม่เขาโกหกหนู
เธอเคยใครบ้างไหม
ไม่ ไม่เคย
โกหก
เธอจะคนมากมายและจะมาหลับสบายอย่างฉันไม่ได้หรอก
หล่อจังอ่ะ กันไหม ฉันเป็นของคุณ
แก ลูกฉัน แก ลูกฉันมาตลอดเวลา
ว่างๆเราไป กันบ้างน่าจะดีนะ
ฉันจะไม่ยอมกลับไปคุกแน่
ฉันแค่จะบอกว่าเราน่าจะฆ่าสองคนนี้ทิ้งซะก่อนมันจะฆ่าเรา
โอ้ฉันไม่ฆ่าเธอหรอก ฉันแค่จะ เธอแบบที่เจ็บ หนัก มาก
สัญญากับฉันว่าคุณจะหยุดเธอ แม้ว่าคุณจะต้องฉัน
ฉันเปลี่ยนอดีตไม่ได้พวกนายก็ไม่ได้เหมือนกัน
เขา กับฉันล่ะ
มันไม่ใช่เรื่องจริง
ฉันแบทแมน
ไม่เพื่อนนายไม่ต้องการแบบนั้น